วันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร เขตพระนครกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานเพลิงศพนายวารินทร์ บุษบรรณ ซึ่งถึงแก่กรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสโลหิต เมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบสี่ ปี นายวารินทร์ บุษบรรณ เกิดวันที่ ห้า เมษายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม บิดาและมารดาชื่อนายเพิ่มและนางป้อยบุษบรรณ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการเกษตรจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และปริญญาตรีด้านการส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช เข้ารับราชการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก ในตำแหน่งผู้ช่วยกสิกรรมจังหวัดนราธิวาส สังกัดกรมกสิกรรมต่อมาได้โอนย้ายไปรับราชการในสังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรในตำแหน่งเกษตรตรีจังหวัดนราธิวาส มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานตามลำดับ อาทิได้รับแต่งตั้งเป็นเกษตรจังหวัดนราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ และได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการภาค สำนักงานส่งเสริมการเกษตรภาคใต้จังหวัดสงขลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จนเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ระหว่างรับราชการได้ปฏิบัติราชการถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศ์ในด้านการเกษตรในโครงการพระราชดำริหลายโครงการอาทิศูนย์ศึกษาการพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสโครงการส่งเสริมการเกษตรในเขตพื้นที่ลุ่มปากลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดพัทลุงจังหวัดสงขลาโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านยูโยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสและโครงการหมู่บ้านปศุสัตว์เกษตรมูโนะในพระราชดำริจังหวัดนราธิวาส หลังเกษียณอายุราชการยังได้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาหน่วยงานต่างๆอาทิที่ปรึกษาอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางจินดาบุษบันมีลูกสาวสองคน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารโรงโขนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบเขตพระนครกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในงานปิดภาคเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประจำปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสถานศึกษาในพระราชานุเคราะห์เข้าร่วมงานจำนวน แปด แห่งได้แก่ โรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนพระดาบท และโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุเทพแก่งสันเทีย ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพุ่มดอกไม้ จากนั้นพระราชทานเข็มพระนามาภิไธยสอทอแก่ข้าราชการครู และผู้ทำคุณประโยชน์จำนวน เจ็ดสิบสาม คน และพระราชทานประกาศนียบัตรและวุฒิบัตรแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวม หนึ่งร้อยสามสิบ คน พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดี มีผลการเรียนดียอดเยี่ยม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นักเรียนที่มีผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันรำวงมาตรฐาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม และนักเรียนที่มีคะแนนการทดสอบระดับชาติหรือ เอ็น ที เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน รวม สิบเจ็ด คน และพระราชทานประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง โรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยในวัง โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐม พระตำหนักสวนกุหลาบมัธยม โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบมหามงคล โรงเรียนพระดาบท และโรงเรียนพระดาบทจังหวัดชายแดนภาคใต้ ต่อจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และผู้แทนผู้ปกครองเครือข่ายของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา เนื่องในโอกาสสำเร็จการศึกษา โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงนักเรียนโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบประกอบด้วย นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม กราบถวายบังคมลาในทำนองเหเรือ รำถวายพระพรโดยนักเรียนบกพร่องทางการได้ยิน การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ชุดจองถนน หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา โดยนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษา รวมทั้งการบรรเลงและขับร้องหมู่เพลงสมเด็จพระปิยชาติ โดยวงดนตรีไทยของโรงเรียน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งอยู่บริเวณท้ายพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานคร ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า ตามพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีอาณาเขตของโรงเรียนตั้งอยู่ภายในเขตพระราชทานชั้นนอกบางส่วน และเขตพระราชทานชั้นในบางส่วน ปัจจุบันเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียนจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้าสิบหก คน มีนางเมตตาศรีเกื้อกลิ่นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน